อันบิดามารดาไปสู้นี่
ก็น่าจะใช่หรือเปล่าน่าจะ
มันเกิดขึ้นจริงเหรอคะ อ๋อแสดง
ก็น่าจะ เขียนชื่อพยานเข้าไปแล้วเหรอมันคือยังไงผมว่านะ
เออมันเกิดขึ้นจริง
ส่งเข้าไปแล้ว อ๋อจะให้พ่อให้แม่
ไปไป
เ
อ่า
มื่อเช้านี้ช้าเพราะอะไรครับไปเฝ้าพ่อแม่เด้
ไปรอพ่อแม่
รอพ่อรอแม่ ไปโลกกูบ่ไปนะมึงดอกไปโลดมึงที่ไปเลยนะกูบ่ไปนะมึงกูอยากดำหน้าอยู่ กูบ่ไปดอก นี่นะคะก็ครอบครัวนรกค่ะนะเวลาเราเดือดร้อนค่ะไม่มีใครช่วยเราค่ะเห็นไหมคะ FC นะรักลูกไม่เท่ากันค่ะนะก็มันเป็นแบบนี้แหละค่ะนะที่หนูไม่อยากเข้าหาพ่อแม่ค่ะ FC นะแบบนี้แหละค่ะใครจะไปซื้อของให้ค่ะนะ ถือหาว่าหนูอกตัญญูก็แล้วแต่ค่ะ โอ้ยครับพี่น้อง FC นะไปนั่งเฝ้าเอาวันนี้ ฮะบักฮาเนี่ย พี่ธนุยขาหนูยังไม่ถึงเลยนะหนูเพิ่งออกจากบ้านโอ้ตายหาแล้วตายหาแล้ว นะ ห
ทำอะไรอยู่
นูคุยกับพ่อกับแม่อยู่ค่ะแม่พ่อแม่หนูไม่ไปกันรออยู่ค่ะตอนนี้ค่ะพี่ธนุยโอ้ตายหาแล้ว
หนูรอ รีบมาเร็วรีบมาเร็ว
รีบมารีบมาเร็วๆรีบมาเร็วเลย
อ๋อ
อ้าว <coughs> เป็นแบบนั้นเนี่ยครับพี่น้อง FC
อื ม
มันเป็นจังสั้นเด้อครับบัดนี้ อ้าวพอเวลาเดือดร้อนมาทำไมคิดถึงพ่อแม่ล่ะทีนี้ ฮะทำไมไปหาแม่นอกไส้มึงนู่น ทำไมไม่ไปหาหมอกปลาเข็งคางดำนู่นมาเป็นพยานให้น่ะ อีหานะก็นั่งเต็งแต่ทับโซฟาอยู่นั่นน่ะฮะ แล้วมันเอาข้อมูลไปนี่นะกูก็ดูจากข้อมูลจากคนนั้นคนนี้ไม่เหมือนมึง มึงนั่ง
อยู่แต่ในห้องนอน
อยู่ในห้องนอนมึงรู้ได้ยังไงโอ้ยอีหามึงกูเห็นรถมันออกไปอีเวนมึง
เออ
รถขาเพลอเพลอไปนั่นน่ะโอ้ย
มึงเด้
มึงเด อีหามึง
ข้อมูลมึงนี่โอ้ย
โอ้ยแต่แม่นข้อมูลมึงหลายเนาะอีหามึง
ดีกว่าพวกกูเหรอ
นะ
เออ
โอ้ยตายแล้วครับเถียงบ่สู้กูบัดนี้
ท่านหน่วยก็บอกว่าเรามาถูกทางแล้วนะฮะเรามาถูกทางแล้วนะ
นี่นะคะ ทนวยนะคะ ก็ออกมาพูดว่าเรามาถูกทางแล้ว นะ อีสานพูดอย่างนั้นค่ะนะ ทนวยโหลูกนิมิตก็ออกมาแถลงการแล้ว เราจะสู้เรื่องแพ่ง
เรารับอาญาจะสู้เรื่องแพ่ง
เรารับอะไรแล้วมึงจะไปรับส้นตีนทำไม
มึงสู้แล้วกระเทินสู้ก็สู้ไปเลย
ฮะ กระเทินสู้แล้วก็สู้ไปเลยนะ
ทางไปไหน ถูกทางแล้วทางไปคุก
สู้ ทางไปคุกครับกูจักก็บอกครับทางไปคุกกูจักแล้วบ่ทางไปคุกไปท่าใดนะ
เออ
ไปทางนั้นเนาะออกจากอันศาลปุ๊บก็เลี้ยวขวาปุ๊บบัดนี้ตรงไปแล้วบัดนี้ก็เลี้ยวซ้ายบัดนี้เด้อ นะ เลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วก็เข้าไปคุกเด้อบัดนี้เด้อกูจักแล้วว่าทางไปคุกนะ
เอ้าถ้าพ่อแม่ไปเป็นพยานศาลก็สิถามว่ามีส่วนเกี่ยวของยังจะมายืนยันนี่ยังแม่เชื่อเหรอว่าเขาจะไปยืนยันให้อ่ะพ่อแม่
บ่ไปแน่นอน
เขาเว้าความจริงอยู่แล้ว
เอาว่าความจริงว่าซื้อขายก็ซื้อขายแหละครับพี่น้อง FC แล้วก็จะมีคนเบิกความเท็จในให้การเท็จได้7
อืม
ปีเลย แต่ว่าไอ้เจ้าของเดิมเนี่ยตายขึ้น3 เทื่อแล้วครับตอนนี้ ยังไงมันก็พูดตามความจริงอยู่แล้วครับพี่น้อง FC
เพออีเจ้าของเดิมนี่ช่วยเนี่ย
ช่วยหมาอีกทีนี้
เจ้าของเดิมนี่ช่วย
เขาคุกอีกนี่ บักหัวรุ่นนี้เนี่ยกำลังจะ ล่ออีนี่เข้าไปพูดนี่ให้การเท็จนี่เบิกความเท็จอยู่ตัวนี้ มึงจะคิดนะว่าศาลนี่
ออกมานำเสนอว่าเหมือนกับตัวเองได้เปรียบเหมือนกับตัวเองชนะแต่ว่าหน้าตานี่แย่ๆได้ยิ้มก็แย่ๆนะจ๊ะ
โอ้หน้าตาแย่ๆครับมันไม่เป็นอย่างที่พูดครับเพราะอะไรครับมาปลุกปั่น FC มาให้กำลังใจ FC
เคยเห็นมาแล้ว เคยเจอมาแล้วนะ
อันนี้เราเจอมาแล้วเจอกับตัวนี่นะ
ศาลเว้าจังหนึ่งไม่เอามาเว้าจังหนึ่งไหน อย่าให้สองผัวเมียนั้นขึ้นไลฟ์สดนะอย่าให้สองผัวเมียขึ้นไลฟ์สดนะเพิ่นว่าออกมาว่า เจ้าของได้เปรียบจังซั่นจังซี่อ้าว
อายไงครับอายครับศาลด่าหัว
ศาลบ่ได้เว้าจังซั่น
ศาลจะออกหมายจับแล้วลูกความเพิ่นครับผม <laughs> กูจักแล้วว่าจื้อแล้วทีบัดนี้ <laughs> ศาลจะออกหมายจับลูกความตัวเองโอ้ยนะดีที่อยู่อุบลเขาให้เวลา2 ชั่วโมง
อุดร
อุบลนั่นล่ะจะอุดรจะได้อีกบัดนี้เนาะ
อุบล
นะ
อุทัย
<coughs> มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง FC เพิ่นให้กับเวลา2 ชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง <laughs> อีกไทย ย่างหรือบอกลูกเขาอยู่บักฮามึง <laughs> ศาลด่า คุณทนวยอย่าทำแบบนี้อีกนะอย่าทำแบบนี้อีกนะ ลูกความมีสิทธิ์ติดคุกได้นะแบบนี้นะ คุณอย่าเอ็ดเลดใบรับรองแพทย์มาแบบนี้นะ นะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ครับผมผิดไปแล้วครับ นะผมคิดว่าจะ เลื่อนได้ครับในความคิดของผมครับ
อันนี้ก็แค่นัดคุ้มครองสิทธิ์ก็ออกมาประกาศแล้วว่า อาจจะไม่ได้เสียค่าเสียหาย
ครับผม
<laughs>
ฝัน
อย่าเฝ้าหลายอย่าเฝ้าหลาย
อย่าพูดมากครับพี่น้อง FC อย่าขี้โม้ ทำไมนะครับชอบพูดขี้โม้แบบนี้ครับ ทำไมชอบขี้คุยครับไหนบอกว่าสู้ได้จะไปยอมรับสารภาพทำไม ฮะ อายหมาไหมทีนี้ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC
ได้แล้วอีกได้อีก35,000จ้านี่
โมได้30,000หาย
ไว้สู้แพ่งเนาะ
โอ
ก็เป็นอีกคดีห้นึ่งเนาะ
ยได้30,000หายอีนั่นก็เสาคอตกตก
<laughs>
ก็ใกล้ถือภาค
มาตกดอกมีพี่น้องของหนูอยู่
นี่นะคะพี่น้องของหนูโอ้ยทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งค่ะนะทั้งหยีใหญ่ด้วยค่ะ โอ้แต่แมนคักเนาะสูเนาะบอกว่าแต่แบบหัวลูกมิดบักปลาเค็งคางดำบัดนี้ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งค่ะอีห่านะกะบ้าย่องบัดนี้ครับ โอนให้แล้วบัดนี้ อีส้นตีนมึงเอ้ย คือปึกคือหนาแท้ ปะโดนให้หลานมึง 10,000 อีเวนมึงเอ้ยนะ ผู้จะไปถิ่มมึงน่ะ อีสัตว์นะ อีโง่ โอนให้มันหลายๆกว่าหั่นน่ะ โอนเป็นล้านพุ้น อีห่ามึงนะ อันนี้แค่เริ่มต้นกูบอกเลย
ตอนสามเหลี่ยมก็แบบนี้แหละ ยังไม่ได้จบก็ออกมาโม้
ยังไม่ได้จบก็ออกมาโม้
แล้ว เรามาถูกทางแล้ว
เรามาถูกทางแล้ว ไปทางไหน ทางเข้าคุก
ทางใส ทางไป ทางไป
โอ้ย ทางไปไหนครับ ทางเข้าคุกแล้วครับ พี่น้อง FC นะ อันนี้แค่เริ่มต้นครับ อันนี้นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดคุกเยอะมากเลยนี่นะครับ เพราะอะไรครับ บุกรุกป่าสงวน เนื้อที่มันเยอะครับพี่น้อง
ไม่แน่นะ
มันไม่แน่นะครับ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกครับ
เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายค่ะ เพิ่นว่า
การที่เป็นทนวยนะครับ มึงไม่ได้เป็นจำเลยนะ มันก็บอกว่าผมเป็นแค่ทนวย ผมไม่ได้เป็นจำเลยครับ ผมมีสิทธิ์พูดได้ครับ เอาพูดไปเลยครับ พูดไปเลยครับพี่น้อง กูท้ามึงเลยนะ อันนี้แค่เริ่มต้นครับนะ อย่าเอาอะไรนะ อย่าเอาเจ้าหน้าที่ อย่าเอาเจ้าหน้าที่มาแอบอ้าง อย่าเอาหัวหน้าศาลมาแอบอ้างนะ อย่าบอกว่าเขารู้จักอย่างนั้นอย่างนี้ไปเมตตา นะ ให้ความอนุเคราะห์ของมึง
เขาแนะนำให้สู้แพ่ง
บอกว่าอะไร เขาแนะนำให้สู้แพ่ง เขาไม่ได้แนะนำหรอกครับ พูดเอง นะ เอาละวะ กูต้องสู้แพ่งละวะ อย่างน้อยๆ กูต้องได้ค่าวิชาชีพก่อนว่า ติดไม้ติดมือติดปลายนวมไม้เมียวะ เฒ่าๆๆ มื้อนี้ได้อีก 35,000 ได้นำอีหน้าโง่นะ อีก 35,000 เด้อมื้อนี้ <laughs> ค่อยไปก็ได้อยู่ได้ 35,000 ได้มื้อนี้ FC หน้าโง่ก็โอนให้พร้อมมื้อนี้ <laughs> โอ้ย เป็นโว้ยเฒ่า
ดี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 บ่
ดีดีดี เอานำมันดี เอานำมันเรื่อยๆ เลย อี 10 ตัวพันนี่ <laughs> เอานำอี 10 ตัวพันครับบัดนี้ นะครับ พี่น้อง FC นะครับ 10 ตัวพัน 10 ตัวพัน <laughs> โอ้ย ครับพี่น้อง FC นั่นไงครับ